สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดแฟนมวยไทยทุกท่านทุกคนนะครับพบกับช่องคัดมวยเด็ดอยู่กับผมโจ๊กเมาหมัดครับวันนี้ครับมาพบกันในศึกมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า ส่งท้ายเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยสิบแปด ครับณเวทีมวยช่องเจ็ดสีวิกหมอชิดเริ่มชกตั้งแต่เวลาบ่ายสองครึ่งเป็นต้นไปนะครับถ่ายทอดสดผ่านช่องเจ็ด เอช ดี กดหมายเลข สามสิบห้า เช่นเคยครับคู่มวยเจ็ดสีอาทิตย์นี้มีดังนี้ครับเปิดหัวคู่แรกเป็นอนันตชัยล้านนาวอเตอร์ไซด์ปะทะกับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนเป็นมวยรอบปูนเสือพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์คู่ที่สองครับเป็นแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวปะทะกับพายพยัคฆ์ทตพพานารายเป็นมวยรอบปูนเสือพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์รอบแปดคนสุดท้ายครั้งที่สองครับและคู่รองครับเป็นเพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้ปะทะกับยอดกุมารรถสวยจ่าเจสายผิวเป็นการชกชิงแชมป์ว่างช่องเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์ครับและคู่เอกนำรายการปีใหม่เอราวัณปะทะกับซีอุยสิงห์มาวินพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์นะครับก็ถือว่าจัดมาได้น่าสนใจมากๆทุกคู่เลยนะครับสูสีมันสนั่นจออย่างแน่นอนก่อนที่จะไปคัดมวยเด็ดวิเคราะห์วิจารณ์มวยกันครับฝากทุกท่านช่วยกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามและ subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับโจ๊กเมาหมัดด้วยเลยกันนะครับสำหรับแฟนหมัดแฟนมวยคอมวยสายมวยตัวจริงท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย วี ไอ พี ของโจ๊กฟรีๆครับในกลุ่มไลน์ของโจ๊กครับมีภาคมวยหวยฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกศึกทุกสายและทุกวันนะครับภาคโดยมวยหูอิมซันตาเฟ่นั่นเองนะครับโดยเฉพาะมวยวันเสาร์อ้อมน้อยมวยช่องเจ็ดสีและศึกวันลุมพินีทางเราจะภาคดีภาคเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับราคาว่องไวข้อมูลเจาะลึกสู้หน้าตู้ได้สบายๆอย่างแน่นอนแล้วก็ยังมีกลุ่มลายพิมพ์ราคาสดวิต่อวิที่โจ๊กทำเองกับมือครับส่งเนื้อตัวส่งผลตาชั่งของนักมวยและประวัติข้อมูลนักมวยส่งเลทมวยก่อนชกเพราะมีทัศนะแนวทางคัดมวยเด็ดของโจ๊กให้ทุกศึกทุกสายทั้งหมดที่โจ๊กพูดมานี่คือเข้าฟรีๆครับเพียงแค่ท่านครับเป็นสมาชิกมวยพักยกมวยอาวันของเราครับเอาไว้ออกตัวมวยรักมวยชอบราคาเปิดล่วงหน้าตลอดเต็งเดี่ยวสเต็ปครบเครื่องเรื่องมวยครับคุ้มสุดคุ้มต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เอาก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับ
มาเริ่มทำการวิเคราะห์วิจารณ์กันที่คู่แรกเปิดหัวของรายการกันเลยครับคู่แรกเป็นอนันตชัยล้านนาวอเตอร์ไซด์ปะทะกับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนเป็นมวยรอบปูนเสือพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์คู่นี้คนแพ้จะตกรอบทันทีครับส่วนคนชนะยังไม่ตกรอบนะจะได้ไปชกกับผู้แพ้ของคู่ที่สองในมวยรอบปูนเสือในวันนี้นะครับมุมแดงครับอนันตชัยล้านนาวอเตอร์ไซด์หรือเพชรอนันต์ทอพานสี่สิบเจ็ดเดิมนั่นเองนะครับในวัยสิบเก้าปีส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบสี่กิโลชกมวยมาประมาณสี่สิบครั้งครับ ชกน้อยแต่ว่าเก่งไวนะเป็นลูกหลานจากอำเภอยะหาจังหวัดยะลาครับซ้อมบริการร้านนาวอเตอร์ไซค์ที่จังหวัดพัทลุงอยู่กับคุณมากัสเบนไฟแรงครับและมีทีมงานของคุณจิมมี่วาดี้ดันตัวเงินให้ครับรวมถึงมีหน้าเสืออย่างคุณเอกปัตตานีทีมงานคนจัดนี่ค้ำไว้ให้อีกถือว่าชุดใต้สายใต้นี่หน้าเสือแข็งโป๊กเลยครับอนันตชัยในพื้นเพก็เป็นมวยเข่าครับแต่ปัจจุบันนี่ปรับสไตล์มาเป็นมวยฝีมือได้เข่าได้สองแข้งสองกาดครับครบเครื่องครับแข้งซ้ายหน้าไวแข้งขวาหนักครับหมอนี่เตะคล่องเตะเร็วนะวงในนี่กดแขนขวางหน้าดักเสียบดักแทงเข่าแหลมเลยมีศอกนี่สวนตลอดเป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายแรงและอาวุธมวยหลากหลายแต่ข้อเสียคือวันนี้นี่กระดูกมวยเป็นรองคู่ชกเยอะครับผลงานสามครั้งหลังสุดที่อนันตชัยชกไว้ในมวยรอบปูนเสือช่องเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ทั้งหมดนะครับมีเอาชนะคะแนนเจ้าก้องมีชัยววนิมิตแบบประเภทขาดลอยสอนมวยเลยจากนั้นครับก็ไปเอาชนะคะแนนเจ้าราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าครับเป็นการชนะเบียดล่าสุดครับได้ชกมวยรอบแปดคนสุดท้ายนะครับพลิกแพ้คะแนนกับเจ้าแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวไว้นะครับแต่ว่ารวมๆแล้วนี่เด็กฟอร์มสดมากครับอนันตชัยหกไฟหลังนี่เด็กแพ้แค่ไฟล่าสุดไฟเดียวและเป็นการชนะติดต่อกันถึงห้าไฟนะครับก็ถือว่าเก่งใช้ได้เลยครับอนันตชัยส่วนทางด้านเจ้าเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนหรือเจ้าชายสี่วอสุขสันต์เดิมนั่นเองนะครับในวัยสิบเก้าปีอายุเท่ากันนะสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบหกกิโลครับมากกว่าสองกิโลแต่ว่าวันนี้นี่เพชรรุ่งโรจน์ต้องคุ้มหนักถึงห้ากิโลเลยนะครับถือว่าต้องคุมเยอะเพชรรุ่งโรจน์ชกมวยเป็นร้อยๆครั้งแล้วครับเป็นลูกหลานจากอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์เก็บตัวฟิตซ้อมบริการวอสุขสันต์ครับมีผู้ใหญ่วีวอสุขสันต์ดูแลการฟิตซ้อมอย่างดีและวันชกครับจะมีหน้าเสืออย่างคุณโชติบางแสนนี่ค้ำหน้าเสือให้อีกทีครับเพชรรุ่งโรจน์เป็นมวยขวานะเป็นมวยบู๊ครบเครื่องเลยประเภทเปิดเกมชนเลยครับต้นๆนี่อันตรายครับเตะขาต่อยหมัดเตะก้านคอหนักแรงทุกลูกครับเดินขวาคอปั้มตีแทงเข่ายัดไส้แรงเป็นประเภทที่กล้าแลกกล้าบวกบ้าพลังขยันออกอาวุธหัวจิตหัวใจดีดีมากแต่ข้อเสียคือเป็นมวยที่ใจร้อนครับชอบเร่งต้นๆแล้วก็ชอบไปยุบหมดแรงเอาไปปลายเป็นมวยปอดเล็กครับผลงานสามครั้งหลังสุดที่เพชรรุ่งโรจน์ชกไว้ในมวยรอบปูนเสือช่องเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ทั้งหมดมีพลิกชนะคะแนนเงาอีทีปตททองทวีไว้จากนั้นครับไปได้ลูกเตะก้านคอครับเอาชนะน็อกยกสามเจ้าเอเจกอกลมเกลียวและล่าสุดครับชกมวยรอบปูนเสือแปดคนสุดท้ายพลิกแพ้คะแนนกับเจ้าพายพยัคฆ์ทอตพพานารายไว้นะครับอ่าก็แพ้หนึ่งชนะได้สองวันนี้ก็มีโอกาสได้มาชกมวยรอบอีกครั้งครับเพชรรุ่งโรจน์มวยคู่นี้นี่มวยเข่าวัดบูเลยครับมวยใต้วัดกับมวยเหนือปาดหัวนี่ตัวเกือบเท่าๆกันเลยครับถือว่าสูสีนะเมื่อเปรียบให้เห็นก็จะชัดมากขึ้นครับอนันตชัยเขาจะได้เปรียบในเรื่องของสภาพร่างกายที่ดีกว่าครับแล้วว่าฟอร์มการชกนี่สดกว่าครับดูดีกว่าความน่าเชื่อถือนี่ดีกว่าแน่นอน และก็หน้าเสือตัวเงินบรรยากาศสิ่งแวดล้อมนี่ได้เปรียบครับอนันตชัยมีอาวุธมวยที่หลากหลายกว่าว่องไวกว่าการยืนระยะไปปลายนี่จะดีกว่าครับเรียกว่าเป็นม้าตีนปลายครับอนันตชัยส่วนทางด้านเจ้าเพชรรุ่งโรจน์นี่จะได้เปรียบเรื่องน้ำหนักตัวนี่หนักกว่าสองกิโลครับอาวุธแรงปะทะนี่หนักกว่าแน่นอนครับกระดูกการชกมวยประสบการณ์นี่ดีกว่าเราปี๊บหนึ่งรวมถึงหัวจิตหัวใจมวยนี่เพชรรุ่งโรจน์เขาจะดีกว่าครับต้นๆเพชรรุ่งโรจน์ได้เปรียบนะอาวุธแรงกว่านะมีลูกเตะขาต่อยหมัดฟันศอกลุ้นนับลุ้นน็อกได้ต้นๆถือว่าเป็นเสือตีนต้นครับตลาดทรัพย์หมายแรกตั้งแดงอนันตชัยต่อ สิบเอ็ด เอ็ด แปด ถ้ามองตามทางมวยวัดตามข้อมูลไปแล้วโจ๊กขอวัดไปที่มวยรองครับน้ำเงินครับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนครับออกมวยรองเลยคู่นี้ส่วนตัวผมมองว่าไฟล่าสุดอนันตชัยชกไม่ดีครับอาวุธนี่เบาเหลือเกินผมเข้าใจอยู่ครับว่าอนันตชัยนี่หน้าเสือดีหน้าเสือแข็งแล้วฟอร์มสดแต่ว่าตัวที่อนันตชัยชนะมานี่ยังไม่เก่งเท่าไหร่เห็นไหมครับล่าสุดนี่เจอแข็งแข็งแบบแคมารูนี่อนันตชัยแพ้ขาดลอยนะมีแต่ราคาเลยนะครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอกับเพชรรุ่งโรจน์นะครับเพชรรุ่งโรจน์นี่อาวุธแรงนะครับได้เปรียบเรื่องเวทปะทะและยังไงเนี่ยเพชรรุ่งโรจน์ยังไงเดินเปิดเกมตลอดอยู่แล้วครับต้นๆนี่ได้ลุ้นแน่นะครับเพียงแค่ว่าเพชรรุ่งโรจน์นี่เขาชอบยุบไปปลายเป็นมวยที่ใจร้อนข้อนี้แก้ไม่หายแต่ว่าผมรองนะผมสังเกตหลายๆไฟละเพชรรุ่งโรจน์นี่ถ้าเป็นรองนี่ชกดีเป็นพิเศษเลยอะนะครับถ้าเป็นต่อนี่ชอบพลิกแพ้อ่าเพราะฉะนั้นครับผมขอวัดมวยรองก่อนครับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนคาดว่าอาศัยกระดูกอาศัยหัวใจที่ดีกว่านะอาศัยลูกขยันบทเบียดพลิกเอาชนะหน้าเสือได้ครับหรือไม่ก็ลองเพชรรุ่งโรจน์ไปก่อนก็ได้ครับหาจังหวะออกตัวได้แน่นอนครับไปต่อคู่ที่สองของรายการครับคู่นี้เป็นแคเมรูนสิทธิ์ลมหนาวปะทะกับพายพยัคฆ์ทตพพานารายเป็นมวยรอบปูนเสือพิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์รอบแปดคนสุดท้ายครั้งที่สองคนชนะจะผ่านเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายทันทีครับส่วนผู้แพ้ยังไม่ตกรอบครับจะไปเจอกับคนชนะของคู่ที่หนึ่งที่ผมเพิ่งวิจารณ์ไปนะครับมาดูมุมแดงก่อนครับแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวในวัยสิบเก้าปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลชกมวยมาหลักประมาณเจ็ดสิบครั้งครับเป็นนักชกจากจังหวัดระยองครับเก็บตัวฟิตซ้อมบริค่ายสิทธิ์ลมหนาวจังหวัดระยองนั่นเองแคมารูนนี่เป็นมวยขวาเป็นมวยเข่าประเภทฝีมือได้ด้วยครับบูได้ตั้งรับเป็นดักวางแข้งขวาหนักเน้นแล้วตีนซ้ายหน้านี่เตะไวมีหมัดมีศอกสกัดสวนเร็วครับขวาคอจับในได้นี่ขวางหน้ากดคอปั้มตีเข่าแข็งแรงเด้งเสียบเด้งแทงเข่าหมอนี่นี่รู้เร่งรู้ผ่อนมีฮึดไปปลายเก๋าเกมเลยครับชกฉลาดแต่ข้อเสียคือเขาชกมวยในทรงติดถอยมากไปหน่อยบางทีก็ขี้เกียจออกอาวุธไปเลยครับผลงานสามครั้งหลังสุดชกไว้ที่เวทีมวยช่องเจ็ดสีทั้งหมดนะครับเป็นมวยรอบปูนเสือรอบแรกนะมีพลิกชนะคะแนนเงาอีทีปตททองทวีจากนั้นครับรอบที่สองเนี่ยชกนอกรอบนะเนื่องจากไอ้เจ้ายอดชนะศึกนี่ทำน้ำหนักไม่ได้นะแต่ว่าแคมารูนี่ยอมชกด้วยครับแคมารูนต้องแบกน้ำหนักถึงสองปอนด์ก็ไม่มีปัญหาครับเบียดชนะคะแนนยอดชนะศึกกล้วยบางคอแหลมที่ช่องเจ็ดสีหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ไม่ได้ล่าสุดพลิกชนะคะแนนอนันตชัยล้านนาวอเตอร์ไซด์ได้อีกครั้งหนึ่งครับก็ถือว่าแคมารูนี่ฟอร์มสดมากนะชนะมาหกไฟลวดยาวเลยครับแข็งแกร่งแข็งแรงและเก่งจริงครับแคมารูนส่วนด้านมุมน้ำเงินครับเป็นพายพยัคฆ์ทตพพานารายครับในวัยเพียง สิบห้าสิบหก ปีเท่านั้นนะส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนน้ำหนักปล่อยอยู่ที่ห้าสิบห้ากิโลครับชกมวยมาหลักประมาณหกสิบไฟเป็นนักชกจากจังหวัดระยองเช่นกันนะครับซ้อมบริการสพพานารายจังหวัดจันทบุรีนะครับค่ายเดียวกับเจ้าวิวเพชรโกศลเลยนะพายพยัคฆ์เป็นมวยขวานะเป็นมวยหมัดผสมฝีมือประเภทบูดุดันครับสาดแข้งขวาหนักตีนซ้ายหน้าจัดจ้านมีศอกงัดสวนคมวันนี้วงในนี่ล็อกรัดเด้งเสียบเขาสู้ดีหมัดนี่ต่อยหนักต่อยคมจริงครับหมัดนี่คือทีเด็ดครับถือว่าเป็นมวยที่มีนาทีทองประเภทหัวจิตหัวใจนี่ใหญ่ครับเดินบูสู้ตื้อดื้อไม่หยุดครับสู้ขาดใจครับเด็กคนนี้แต่ข้อเสียของพายพยัคฆ์คือวันนี้เป็นรองเรื่องฝีมือชัดเจนเลยครับ แล้วก็ทรงมวยดูอ่อนแอนไม่ค่อยมีแรงครับแต่ว่าเป็นอ่อนนอกแต่แข็งในเพราะว่าเด็กสู้มากผลงานสามครั้งหลังสุดที่พายพยัคฆ์ชกไว้ในมวยรอบปูนเสือช่องเจ็ดสีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์นะครับมีชนะคะแนนยามาลักกี้บันเทิงขาดลอยครับเพราะว่าได้นับค้ำจากนั้นครับไปต่อยหมัดเปี้ยงเดียวเลยครับชนะน็อกยกสามราชศักดิ์เกียรติหมู่ห้าได้ล่าสุดมาชกมวยรอบแปดคนสุดท้ายชนะคะแนนเจ้าเพชรรุ่งโรจน์โชคบางแสนมาได้อีกนะครับก็ถือว่าพายพยัคฆ์นี่ก็เป็นฝันใจท่านรองแล้วก็เป็นม้ามืดในมวยรอบครั้งนี้ด้วยเด็กฟอร์มสดมากเช่นกันครับชนะสี่ไฟต์รวดเลยมวยคู่นี้ถือว่าเป็นดาร์บี้แมตช์เมืองระยองครับเพราะว่าทั้งคู่นี่เกิดบ้านเดียวกันนะแคมารูนกับพายพยัคฆ์เขาเคยชกกันมาแล้วทั้งหมดสองครั้งครั้งแรกเนี่ยชกกันที่จังหวัดจันทบุรีนะครับเป็นทางด้านแคมารูนนี่เบียดเอาชนะไว้ได้เมื่อประมาณปลายปีหกหก สองปีที่ผ่านมาแล้วนะครับและครั้งที่สองมาแก้มือกันใหม่ที่กรุงเทพนะครับที่ตะวันนาบางกะปิเป็นทางด้านพายพยัคฆ์นี่เอาชนะขาดลอยคืนไว้ได้อย่างสวยสดงดงามเมื่อปีที่ผ่านมาหกเจ็ดนี่เองนะครับก็ถือว่ามวยคู่นี้สลับกันแพ้ชนะมาวันนี้ก็เลยโคจรมาเจอกันที่ช่องเจ็ดสีในมวยรอบอีกครั้งครับเป็นภาคที่สามเมื่อเปรียบให้เห็นกันจะชัดมากขึ้นนะครับแคมารูนเป็นรุ่นพี่ สามสี่ ปีเลยจะได้เปรียบเรื่องกระดูกคนดีกว่ากระดูกมวยดีกว่าฝีมือความเป็นมวยแคมารูนดีกว่าแน่ยิงเข่าในนี่แคมารูนนี่ล็อกลัดไล่แขนขวางเสียบในดีกว่าชัดเจนและดูว่าแคมารูนนี่เก๋าเกมอาวุธหลากหลายกว่าครับส่วนพายพยัคฆ์ครับเขาเป็นรุ่นน้องนะแต่ว่าเป็นรุ่นน้องที่ไม่กลัวรุ่นพี่จะได้เปรียบในเรื่องของหัวจิตหัวใจมวยดีกว่าแน่นอนครับเขาเป็นตัวบู๊เดินเปิดเกมขยันทำอ่ะยังไงเปิดเกมชนเดินเตะเดินต่อยเดินฟันศอกเดินเสียบเข่านะขยันโต้ขยันออกตลอดแล้วก็เป็นมวยที่มีอาวุธแรงต้นๆนี่อันตรายมากครับตลาดหลักทรัพย์มาแรกตั้งแดงแคมารูนต่อสิบเก้าถือว่าเบียดมากถ้ามองตามทางมวยเป็นแล้วคู่นี้โจ๊กชอบไปที่มวยรองอีกครับน้ำเงินครับเจ้าพายพยัคฆ์ทตพระพานารายครับขยันจริงหัวใจใหญ่จริงครับเดินชนยันหกยกอ่ะส่วนตัวผมไม่เคยสวนพายพยัคฆ์อยู่แล้วครับเพราะว่าผมมองว่าเด็กคนนี้หัวใจนี่ใหญ่กว่าตับผมตามเล่นตามเชียร์น้องมาตลอดครับถ้าใครติดตามช่องผมเนี่ยจะรู้เป็นอย่างดีนะว่าผมนี่ไม่เคยสวนพายพยัคฆ์เลยนับตามเชียร์พายพยัคฆ์ตลอดอยู่แล้วผมชอบหัวใจของเด็กคนนี้จริงๆครับอายุยังน้อยแต่ชกได้มันชกแบบสู้มากเลยนะครับและที่สำคัญเลยครับพายพยัคฆ์นี่เขาไม่กลัวรุ่นพี่นะเขาต่อยนับต่อยหล่นมาหลายคนแล้วนะครับแล้วก็เป็นม้ามืดนะครับเป็นจอมพลิกล็อกหักปากกาเซียนอีกคนหนึ่งเลยนะครับผมก็ใจอยู่ครับว่าแคมารูนี่เก่งกว่าเก่งกว่าแน่แหละแต่ว่าแคมารูนี่ชอบขี้เกียจออกอาวุธนะครับชอบติดทรงถอยเอาทรงเยอะเกินไปคู่นี้โจ๊กชอบมากๆไปที่พายพยัคฆ์ทอตอพระพานารายครับแพ้ชนะไม่รู้แต่ส่วนตัวตามเชียร์ตามเล่นและชอบมากๆไม่เคยสวนเลยจัดไปพายพยัคฆ์เชียร์น้องทั้งใจเลยครับ ไปต่อคู่ที่สามของรายการครับคู่รองน้องคู่เอกนั่นเองเพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้ปะทะกับยอดกุมารรถสวยจากเจสายผิวเป็นการชกชิงแชมป์ว่างช่องเจ็ดสีพิกัดหนึ่งร้อยห้าปอนด์คู่นี้สูสีมากมุมแดงครับเจ้าเพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้หรือเพชรเดือดออูดอุดรหรือพีเคแสนชัยมวยไทยยิมเดิมครับเป็นคนเดียวกันทั้งหมดในวัย ยี่สิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนน้ำหนักปล่อยที่ ห้าสิบเอ็ด กิโล ก็ชกมวยมาเป็นร้อยไฟแล้วครับเป็นนักชกจากจังหวัดชัยภูมิครับปกตินี่เด็กซ้อมอยู่ในค่ายพีเคแสนชัยครับแต่ว่าล่าสุดครับย้ายค่ายซ้อมแล้วเพราะว่าเสี่ยโตโต้กระเป๋าลิงกี้นี่ซื้อตัวเพชรเดือดมาแล้วนะครับเพชรเดือดก็เลยย้ายมาซ้อมค่ายเกียรติเพชรเป็นที่เรียบร้อยไฟนี้เป็นไฟที่สองที่ซ้อมเกียรติเพชรครับแล้วก็ใช้สีเสื้อกระเป๋าลิงกี้เป็นครั้งแรกวันชกจะมีทีมงานคนจัดอย่างเสี่ยเอกปัตตานีเสี่ยอุดอุดรเสี่ยตีสุวรรณครับค้ำหน้าเสือเพชรเดือดได้เป็นอย่างดีเพชรเดือดเขาเป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยเข่าผสมหมัดประเภทบูสู้ทรหดครับเปิดเกมชนเตะซ้ายต่อยซ้ายต่อยหน้าต่อยท้องวันนี้อาวุธหนักแรงครับขวาคอเกาะในล็อกรัดมาตีห่มเสียบขวางแทงแข็งแรงเป็นมวยที่ปอดใหญ่ปลายมั่นคงกล้าแลกกล้าปะทะและเก๋าเกมด้วยครับแต่ข้อเสียคือเพชรเดือดไม่ได้ชกกลางวันมาเป็นปีนึงเลยนะแล้วก็พื้นเพนี่เป็นมวยที่ชอบยุบชอบแผ่วไปปลายด้วยผลงานสามครั้งหลังสุดที่เขาชกไว้ครับมีไปต่อยเขาหนึ่งปอนด์พลิกแพ้คะแนนให้กับเจ้าฉลามดำลองแปะสำนักบกชลบุรีที่ศึกสัญจรโคราชครับวันนั้นชกร้อยแปดปอนด์จากนั้นครับก็ยังไปต่อยเขาอีกสองปอนด์อีกนะก็ไปพลิกแพ้คะแนนให้กับเจ้าเพชรเมืองกันชห้าพยัคฆ์ที่ดอนเมืองครับชกร้อยห้าปอนด์ล่าสุดครับเพชรเดือดย้ายจากพลังใหม่มาชกศึกเกียรติเพชรนะแล้วก็มาซ้อมเกียรติเพชรครั้งแรกด้วยก็แจ้งเกิดได้เลยครับไปแลกหมัดแลกศอกครับเอาชนะน็อกยกสามเจ้าลักภูหลวงเดชเพชรสีทองที่ราชดำเนินชกร้อยห้าปอนด์ศึกท่อน้ำไทยไว้นะครับผลงานสามครั้งที่ชกไว้แพ้สองชนะได้หนึ่งครับที่เพชรเดือดแพ้สองครั้งติดเพราะว่าเขาไปต่อน้ำหนักให้คู่ชกเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าเพชรเดือดเก่งนะเคยเป็นอดีตแชมป์ราชดำเนินร้อยหนึ่งปอนด์แล้วก็แชมป์อ้อมน้อยร้อยห้าปอนด์ด้วยอ่ะวันนี้เพชรเดือดได้มีโอกาสมาชิงแชมป์ที่ช่องเจ็ดสีครับส่วนทางด้านมุมน้ำเงินครับเป็นยอดกุมารรถสวยจากเจสายผิวหรือกุมารทองสันติอุบลเดิมครับอายุยี่สิบสี่ปีส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเซนน้ำหนักปล่อยที่ห้าสิบหนึ่งกิโลเท่ากันชกมวยมาหลักประมาณ แปดสิบเก้าสิบ ไฟต์เป็นลูกหลานจากอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีครับซ้อมบริการรถสวยจ่าเจสายผิวที่ชะอำครับมีจ่าเจทองพิมายส่งเข้าประกวดครับตั้งแต่ย้ายศึกย้ายสายมาชกเกียรติเพชรที่มวยจ่าเจนี่ชนะรวดเลยนะยอดกุมารเป็นมวยขวานะเป็นมวยฝีมือครบเครื่องรูปร่างหนาเตี้ยตันครับลำหักลำโค่นนี่แข็งแกร่งแข็งแรงประเภทเดินเตะเจาะขาแรงมากครับหมัดนี่ต่อยหน้าต่อยท้องแรงเลยจับในมีลูกขวางหน้าเสียบยัดไส้ครับแล้วก็มีศอกฟันสลับได้ดีอาวุธเน้นอาวุธชัดมีนาทีทองครับแต่ข้อเสียคือวันนี้ตัวเล็กฝั่งเขาค่อนข้างเยอะและก็หน้าเสือนี่เป็นรองเยอะด้วยแต่ทีมงานของจ่าเจตนี่ก็น่าจะขนกองเชียร์มาเต็มเวทีอย่างแน่นอนผลงานสามครั้งหลังสุดที่เจ้ายอดกุมารชกไว้ครับมีไปต่อยหมัดฟันศอกชนะน็อกยกสามเจ้าวายุน้อยพอหอมกลิ่นที่ช่องเจ็ดสีพิกัดร้อยห้าปอนด์จากนั้นครับก็ไปเตะขาต่อยหมัดอีกชนะน็อกยกสามเจ้าเพชรนิวัฒน์สจารุวรรณที่ราชดำเนินศึกท่อน้ำชกร้อยห้าปอนด์ล่าสุดก็ยังโชว์ไว้สวยอีกครับชนะคะแนนยอดกันช้างนครศรีพิกัดร้อยหกปอนด์มาได้อีกนะครับโหชนะมาสามไฟลวดฟอร์มสดขนาดนี้ครับป๋าชุนก็เลยให้ลองชิงแชมป์ช่องเจ็ดสีเลยครับยอดกุมาร มวยคู่นี้ครับถือว่าจัดให้มวยเข่านี่ปะทะกับมวยฝีมือนะมวยซ้ายวัดมวยขวาบูสู้ดุดันเหมือนกันทั้งคู่เมื่อเปรียบให้เห็นกันชัดมากขึ้นครับเพชรเดือดนี่จะได้เปรียบในเรื่องของความสูงลอยกว่าราวๆ ห้าหก เซนหน้าเสือทีมงานคนจัดดีกว่าแน่นอนครับขาใหญ่บรรยากาศสิ่งแวดล้อมนี่เพชรเดือดต้องดีกว่าเข่าวงในเพชรเดือดแข็งแรงกว่าครับเพราะว่าตัวใหญ่จังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายขวาคอปั้มตีวงในนี่เชื่อว่าเพชรเดือดแข็งแรงกว่ามันอยู่ที่เกมไปๆอย่างเดียวครับว่าเพชรเดือดจะยุบจะเหี่ยวไปๆหรือเปล่าเพราะว่าไม่ได้ชกกลางวันมานานส่วนทางด้านเจ้ายอดกุมารนี่เป็นรุ่นพี่สามปีจะได้เปรียบในเรื่องของความคุ้นชินกับเวทีมวยช่องเจ็ดสีเนี่ยดีกว่านะเพราะว่าหลังๆมานี่ชกช่องเจ็ดสีบ่อยชินกับการชกกลางวันนะครับยังไงแล้วมีแรงแน่นอนและดูว่าสภาพร่างกายของยอดกุมารดีกว่านะฟอร์มการชกก็ดูว่าสดกว่าแล้วก็ได้เปรียบที่อาวุธวงนอกครับเตะขาต่อยหมัดฟันศอกได้รุนแรงกว่านะตลาดทรัพย์มาแรกตั้งแดงเพชรเดือดต่อ สามสอง ครับถ้ามองตามทางมวยไปแล้วคู่นี้โจ๊กก็ยังขอวัดไปที่มุมแดงครับเจ้าเพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้ครับเพราะผมมองว่าเพชรเดือดนี่เขาไม่กลัวมวยทรงยอดกุมารนะนะครับยอดกุมารจะเป็นแนวเตะขาต่อยหมัดฟันศอกนะครับซึ่งมวยทรงเนี่ยเพชรเดือดชนะมาหลายคนนะครับอย่างพวกเช่นแซมสันสิงห์บลังทองไอ้พวกเจ้าลาวสตาร์เพชรตวนเป๋ชอห้าพยัคฆ์เนี่ยเพชรเดือดเก็บมาได้หมดแล้วนะครับแต่ก็มีหลายคนมาพูดครับว่าเพชรเดือดนี่สามฟอร์มหลังไม่ดีอะแพ้เจ้าเพชรเมืองกันกับฉลามดำมาจะไม่แพ้ได้ไงล่ะครับก็เพชรเดือดไปต่อให้เขาอะนะครับไปต่อน้ำหนักให้เขาปอนด์สองปอนด์ต่อให้เขาก็แพ้ได้สิชกกลางคืนด้วยนะแล้ววันนี้เพชรเดือดมาเจอกับไอ้เจ้ายอดกุมารครับผมมองว่าเพชรเดือดไม่กลัวมวยทรงนี้แล้วก็ทีมงานของเกตเพชรนี่ประกบมาแปลกๆด้วยนะเพชรเดือดนี่ฟอร์มไม่ดีครับแต่ว่าประกบมาให้ชิงแชมป์เจอกับยอดกุมารที่ฟอร์มดีมากๆนะก็มองว่าเป็นมวยชงมวยสร้างเลยนะครับอ่ะวัดไปที่เพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้มองดูรวมๆแล้วภาษีมวยดีกว่านะอ่ะแพ้นอกก็ยังเหลือวงในครับจัดไปที่เพชรเดือดครับคาดว่าจะได้แชมป์หนึ่งร้อยห้าปอนด์ช่องเจ็ดสีไปนอนกอดที่บ้านได้ครับเพชรเดือดเพชรเดือด และเดินทางมาถึงคู่เอกปิดท้ายรายการครับคู่นี้เป็นปีใหม่เอราวันปะทะกับซีอุยสิงห์มาวินพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์มุมแดงครับปีใหม่เอราวันจอมเก๋าในวัย ยี่สิบหก ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนน้ำหนักปล่อยๆที่ หกสิบสอง กิโลชกมวยเป็นร้อยสองร้อยไฟแล้วครับเป็นลูกหลานจากอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาครับซ้อมที่ค่ายเอราวันจังหวัดยะลาบางลีส่งเข้าประกวดนั่นเองครับและวันชกนี่จะมีเสียแอสสันป่าตองนี่ค้ำหน้าเสือให้ด้วยปีใหม่เป็นมวยขวาประเภทสุดยอดจังหวะฝีมือครับชกทรงตั้งรับจับทางดักวางแข้งขวาเตะแม่นเตะไวขวาคอจับในมีลูกขวางหน้าเด้งเสียบเข่าแหลมมีเหลี่ยมกระตุกหักเทสวยครับแล้วมีศอกฟันได้อันตรายอาวุธจุกจิกหลากหลาย ไอ คิว สมองมวยดีรู้เร่งรู้ผ่อนเก๋าสุดๆเลยเก่งตั้งแต่ยังเด็กเก่งตั้งแต่ยังเล็กครับสมัยเด็กๆนี่เขาเรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยได้เลยครับปีใหม่แต่ข้อเสียคือวันนี้นี่ร่างกายเป็นรองครับแล้วก็ถูกบีบน้ำหนักลงมาด้วยเพราะว่าปกติปีใหม่นี่ชกอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด์วันนี้ต้องมาชกตอนกลางวันร้อนๆด้วยและถูกบีบลงมาสองปอนด์ต้องชก ร้อยยี่สิบสาม ปอนด์นะครับดูนะครับว่าจะมีแรงไหมนะปีใหม่นะผลงานสามครั้งหลังสุดที่ปีใหม่ชกไว้นะครับมีชนะคะแนนปานเทพสิทธิ์หนุ่มน้อยที่ราชดำเนินศึกท่อน้ำไทยชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์เป็นการชนะขาดลอยจากนั้นครับไปแพ้คะแนนนะครับเจ้ายอดกตัญญูจิตเมืองนนท์ที่ช่องเจ็ดสีชกหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ปอนด์แพ้ขาดลอยเลยครับแพ้ไม่มีแรงเลยวันนั้นโดนเตะก้านคอทีเดียวหยุดเลยครับล่าสุดเอาชนะคะแนนราชเดชทีเอ็นมวยไทยที่ศึกสัญจรสุราษฎร์ครับเป็นการชนะแบบขาดลอยเพราะว่าไอ้เจ้าราชเดชนี่ไม่รู้เป็นไรครับไม่ยอมออกอาวุธถือว่าผลงานสามครั้งนี่ปีใหม่แพ้หนึ่งแล้วก็ชนะได้สองครับก็ยังถือว่ายังคงฟอร์มสดไว้ได้นะครับปีใหม่ส่วนด้านคู่ชกของเขาครับเป็นซีอุยสิงห์มาวินอายุยี่สิบสี่ปีสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนน้ำหนักปล่อยที่หกสิบสองกิโลชกมวยมาหลักประมาณ เจ็ดสิบแปดสิบ ครั้งเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงครับซ้อมบริการสิงห์มาวินครับมีเสียหนึ่งมีเสียกล้วยฉวางสนับสนุนดูแลเป็นอย่างดีครับหน้าเสือที่ช่องเจ็ดสีนี่ไม่เคยเป็นสองรองใครแข็งโป๊กเลยครับซีอุยนี่ก็เป็นมวยซ้ายครับเป็นมวยฝีมือผสมเข่านะประเภทนอกได้ในดีครับวางแข้งซ้ายหนักเลยครับต่อยหมัดฟันศอกนี่คมอันตรายขวาคอจับในมีลูกขวางลูกป้ายหน้าเด้งเสียบเข่าประเภทปอดใหญ่ปลายแรงครับแล้วก็เก๋าเกมอาวุธเนี่ยหลากหลายเลยครับแต่ข้อเสียคือวันนี้กระดูกมวยซีอุยเป็นรองแล้วก็ฝีมือความเป็นมวยอาวุธวงนอกนี่ซีอุยเป็นรองชัดเจนผลงานสามครั้งหลังสุดที่เขาชกไว้ครับมีไปพลาดโดนศอกนะแพ้นอกยกสามกับเจ้าสองพยัคฆ์ เจ พี Power ที่ช่องเจ็ดสีชกหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์ครับรอบนั้นนี่ร่างกายซีอุยยังไม่ดีเพราะว่าหายไปนานเพิ่งกลับมาจากนั้นครับก็เริ่มร่างกายดีขึ้นครับข้ามไปชกศึกเพชรยินดีนะเอาชนะคะแนนเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์ครับเป็นการชนะขาดลอยล่าสุดชกเพชรยินดีอีกครั้งครับชนะคะแนนเพชรศิลาวาอุราชาที่ราชดำเนินชกหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์เป็นการชนะขาดลอยครับตีเขาคาบ้านเลยนะโหดูว่าร่างกายนี่กลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วครับซีอุยครับแพ้หนึ่งชนะได้สองไฟติดนะครับเขากลับมาแล้วครับเจ้าซีอุยมวยคู่นี้ครับถือว่าเป็นเด็กใต้ใจเต็มเหมือนกันทั้งคู่นะเป็นมวยขวาวัดกับมวยซ้ายมวยฝีมือวัดมวยเข่าเมื่อเปรียบเห็นก็จะชัดมากขึ้นครับปีใหม่นี่เป็นรุ่นพี่จะได้เปรียบในเรื่องของฝีมือความเป็นมวยเนี่ยดีกว่าแน่นอนนะครับอาวุธจุกจิกหลากหลายกว่ากระดูกการชกมวยดีกว่าเคยวัดระดับเพชรภูไทยมาแล้วเคยต่อยกับตะวันฉายซ้ายดารานู่นแล้วแล้วก็พูดว่าเก๋าเกมกว่าเยอะแล้วก็สมองมวยของปีใหม่เนี่ยจะดีกว่านะส่วนซีอุยนี่เป็นรุ่นน้องสองปีครับจะได้เปรียบในเรื่องของมาตรฐานการฟิตซ้อมค่ายสิงห์มาวินเนี่ยดีกว่าไม่ต้องเดินทางไกลเลยและมีคู่ปั้งคู่ซ้อมตัวดีๆเยอะนะครับสภาพร่างกายนี่ต้องดีกว่าแน่นะครับรวมถึงหน้าเสือนะหน้าเสือสิงห์มาวินนี่ต้องแข็งกว่านะที่ช่องเจ็ดนะครับแล้วก็ดูว่าเบียดจับเข่าในไปปลายนี่ซีอุยจะได้เปรียบไปปลายครับตลาดหลักทรัพย์ตั้งน้ำเงินซีอุยต่อ สิบเอ็ดแปด เบียดครับถ้ามองตามทางมวยไปแล้วโจ๊กกัดฟันเลือกไปที่น้ำเงินครับเจ้าซีอุยสิงห์มาวินมองว่าเขาประกบมาให้ซีอุยได้เปรียบหลายอย่างหลายทางครับได้หนุ่มได้สดได้สภาพร่างกายได้หน้าเสือได้น้ำหนักสบายนะครับเหมือนจะชงซีอุยมาให้เกิดที่ช่องเจ็ดสีเลยนะแล้วสองไฟล่าสุดนี่ซีอุยชกดีมากครับสภาพร่างกายดีขึ้นมากฝีมือจัดมีนอกมีในนะครับผมมองว่าฝีมือเนี่ยอาจจะไม่เป็นรองเจ้าปีใหม่มากเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่ารอบนี้ ซีอุยไปเล่นฝีมือกับปีใหม่ไม่ได้นะมีโอกาสพลิกแพ้ได้เหมือนกันนะครับซีอุยต้องอาศัยร่างกายที่ดีกว่าครับเดินบทเดินบี้ให้ปีใหม่นี่ยุบหรือหมดแรงนะครับเพราะว่าปีใหม่นี่ร่างกายเขาไม่ดีแถมถูกบีบน้ำหนักไปปลายมีโอกาสยุบสูงมากครับปีใหม่เพราะฉะนั้นครับคนที่เล่นซีอุยนี่ต้นๆไม่ต้องรีบนะรอช้อนครับรอช้อนตอนเป็นรองนะครับลุ้นเข่าในปลายๆเอาตัวชนะผมยังมองว่าน้ำเงินนะครับซีอุยสิงห์มาวินส่วนตัวผมคาดว่าเขาชงมาให้เกิดนะครับเอามาสร้างใหม่จัดไปครับซีอุยซีอุยซีอุย
จัดไปครับจัดไปกับทัศนะคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดศึกมวยไทยเจ็ดสีในวันอาทิตย์นี้ครับคู่ที่หนึ่งออกชอบไปที่มุมเงินนะครับเจ้าเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสนคู่ที่สองชอบน้ำเงินครับพายพยัคฆ์ทอตอพพานารายคู่รองครับชอบไปที่มุมแดงครับเพชรเดือดกระเป๋าลิงกี้และคู่เอกนำรายการครับชอบไปที่น้ำเงินครับเจ้าซีอุยสิงห์มาวินนะครับชอบก็จัดครับขัดก็สวนนะหมัดมวยเป็นไปได้หมดทุกอย่างครับถ้ากรรมการยังไม่ชูมือให้นักมวยขึ้นฟ้าถ้ายังไม่มีคำว่าชนะมันเป็นไปได้หมดนะครับพยายามออกตัวแต่งตัวบางทุนกินเอาสองข้างดีที่สุดแล้วนะครับพยายามเช็คเลทเช็คตัวเช็คตัวเช็คกระแสให้ดีมันคือเรื่องสำคัญสำหรับมวยไทยห้ายกเลยครับสำหรับแฟนหมัดแฟนมวยคอมวยสายมวยตัวจริงท่านใดครับที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์มวย วี ไอ พี ของโจ๊กฟรีๆครับในกลุ่มไลน์ของโจ๊กครับมีภาคมวยหูให้ฟังกันสดๆจากเวทีจากสนามทุกศึกทุกสายและทุกวันนะครับภาคโดยมวยหูอิมซันตาเฟ่นั่นเองนะครับโดยเฉพาะมวยวันเสาร์อ้อมน้อยมวยช่องเจ็ดสีและศึกวันลุมพินีทางเราจะภาคดีภาคเน้นเป็นพิเศษเลยนะครับราคาว่องไวข้อมูลเจาะลึกสู้หน้าตู้ได้สบายๆอย่างแน่นอนแล้วก็ยังมีกลุ่มลายพิมพ์ราคาสดวิต่อวิที่โจ๊กทำเองกับมือครับส่งเนื้อตัวส่งผลตาชั่งของนักมวยและประวัติข้อมูลนักมวยส่งเลทมวยก่อนชกเพราะมีทัศนะแนวทางคัดมวยเด็ดของโจ๊กให้ทุกศึกทุกสายทั้งหมดที่โจ๊กพูดมานี่คือเข้าฟรีๆครับเพียงแค่ท่านครับเป็นสมาชิกมวยพักยกมวยอาวันของเราครับเอาไว้ออกตัวมวยรักมวยชอบราคาเปิดล่วงหน้าตลอดเต็งเดี่ยวสเต็ปครบเครื่องเรื่องมวยครับคุ้มสุดคุ้มต้องที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ ไอ ดี ไลน์ แอท เจ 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 เก้าหนึ่งหนึ่ง มีตัวแอดนำหน้าด้วยหรือง่ายๆจะจิ้มลิงก์ที่โจ๊กปักหมุดไว้ใต้คลิปใต้คอมเมนต์เอาก็ได้นะครับรับรองเข้าเป็นครอบครัวเดียวกับคัดมวยเด็ดโจ๊กเมาหมัดหวานเจี๊ยบกันทุกศึกทุกสายอย่างแน่นอนนะครับท้ายนี้ครับหากข้อมูลที่โจ๊กวิเคราะห์วิจารณ์ไปอาจจะขาดตกหล่นบกพร่องหรืออาจจะมีผิดพลาดบ้างประการใดครับหรืออาจจะไม่ถูกใจผู้หลักผู้ใหญ่เซียนมวยประเทศไทยท่านใดนะครับโจ๊กต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับเป็นเพียงแค่การวิเคราะห์วิจารณ์เป็นการคาดเดาล่วงหน้านะครับเป็นการให้ข้อมูลเบื้องต้นเพียงเท่านั้นนะครับผมวิจารณ์แบบคนรุ่นใหม่นะครับถ้าชอบก็ฝากกดติดตามไว้ให้กับโจ๊กด้วยละกันวันนี้โจ๊กขอตัวลาไปก่อนครับขอให้ท่านโชคดีมีชัยมีเงินใช้ไม่ขาดมือไม่เจ็บไม่จนเฮงๆรวยๆหมั่นๆทุกท่านนะครับสวัสดีครับ